เมื่อวันที่ 16 และ 17 ธันวาคม 2568 สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจล.ได้รับเกียรติในการใช้พื้นที่สนามกีฬา KMITL Sport World จัดการแข่งขันกีฬาจานร่อนประเภทอัลติเมทในการแข่งขันกีฬา SEA Games ครั้งที่ 33 ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ครั้งนี้มีนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด 5 ประเทศ ได้แก่ ไทย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ มาเลเซีย และอินโดนีเซีย ทางสถาบันนำโดยรองศาสตราจารย์ดร.คมสัน มาลีศรี อธิการบดีสจล.พร้อมด้วยผู้บริหาร บุคลากร และนักศึกษาของสจล.ได้ร่วมกันต้อนรับทัพนักกีฬา เจ้าหน้าที่ และทีมงานจัดการแข่งขันอย่างอบอุ่น ทั้งนี้อธิการบดีสจล.ได้ร่วมมอบเหรียญรางวัล และของที่ระลึกให้กับนักกีฬาที่ได้รับรางวัลจากการแข่งขันครั้งนี้ด้วยค่ะ งานทุนการศึกษาสจล.เปิดรับสมัครทุนอุดหนุนการศึกษาประเภทกและประเภทขโดยทุนอุดหนุนการศึกษาประเภทกเฉพาะนักศึกษาระดับปริญญาตรี ภาคการศึกษาที่ 2 ปีการศึกษา 2568 คุณสมบัติคือ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 1 มีเกรดเฉลี่ย GPA ไม่ต่ำกว่า 3.00 และรายได้สุทธิของผู้ปกครองต้องไม่เกินกว่าปีละ 450,000 บาท และทุนอุดหนุนการศึกษาประเภทขเฉพาะนักศึกษาระดับปริญญาตรี ภาคการศึกษาที่ 2 ปีการศึกษา 2568 คุณสมบัติคือ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 1 มีเกรดเฉลี่ย GPA ไม่ต่ำกว่า 2.00 และรายได้สุทธิของผู้ปกครองต้องไม่เกินกว่าปีละ 600,000 บาท ทั้งสองทุนเปิดรับสมัครผ่านระบบทุนการศึกษาออนไลน์ ที่เว็บไซต์ scholarship.kmitl.ac.th ถึงวันที่ 4 มกราคม 2569 สอบถามได้ที่งานทุนการศึกษาชั้น 4 สำนักงานอธิการบดี หมายเลขโทรศัพท์ 02-329-8000 ต่อ 3244 สำนักงานบริหารทรัพยากรกายภาพและสิ่งแวดล้อม เชิญชวนชาวสจล.ร่วมกิจกรรมขยะแลกสุข ประจำเดือนธันวาคม ภายใต้โครงการ KMITL Zero Waste มาร่วมคัดแยกขยะ เปลี่ยนขยะเป็นความสุขกันได้ในวันที่ 26 ธันวาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ณ บริเวณหน้าร้าน KMITL Union ชั้น 1 อาคารสำนักงานอธิการบดี สำนักงานบริหารทรัพย์สินสจล.ประกาศงดให้บริการพื้นที่ศูนย์กีฬา ได้แก่ สนามฟุตบอล ลู่วิ่ง สนามรักบี้ฟุตบอล สนามเทนนิส สนามฟุตบอลหญ้าเทียม สระว่ายน้ำ ห้องออกกำลังกาย ฟิตเนส อาคารยิมเนเซียม 1 และ 2 ในวันที่ 24 25 29 30 31 ธันวาคม 2568 และวันที่ 1 2 3 4 มกราคม 2569 ต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วยค่ะ สำนักการเรียนรู้ตลอดชีวิตพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือ KLLC เปิดรับบริจาคปฏิทินตั้งโต๊ะที่ไม่ใช้แล้ว เพื่อส่งต่อให้มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยนำไปทำเป็นสื่อการเรียนการสอนอักษรเบลให้กับนักเรียนผู้พิการทางสายตาทั่วประเทศ สามารถนำไปบริจาคได้ที่กล่องรับบริจาคเพื่อวาฬและทะเล ชั้น 1 อาคาร A KLLC หรือที่เคาน์เตอร์งานบริการยืมคืน ชั้น 3 อาคาร B KLLC และที่ห้องสมุดคณะสถาปัตยกรรม ศิลปะและการออกแบบ เปิดรับถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2569